สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับในช่องนูกู Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับเป็น vivo รุ่นใหม่นะครับ vivo Y17 นะครับผมไม่ใช่ Y71 นะครับ Y17 นะครับผมเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งออกมานะครับผม ตอนนี้หน้าจอนะครับเป็นแบบ หยดน้ำนะครับตัว V นะรูปหยดน้ำหน้าจอเต็มหน้าจอนะครับแล้วก็หน้าจออยู่ที่ 6.3 นะครับ 6.3 นิ้วนะครับผม ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับมาพร้อมกับกล้องหลัง3ตัวนะครับผม มีสแกนลายนิ้วมือด้านหลังนะครับตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยเราเรียกว่าสีฟ้านะครับทาง vivo เขาเขียนว่าเป็นสีฟ้านะครับสีบลู นะครับผม ตัวนี้รูปทรงจะเป็นรูปทรงมนนะครับแล้วก็มาด้วยความจำตัวเครื่องนะครับ64 กิกนะครับ RAM 4นะครับผมกล้องหลัง3ตัวเนี่ย มีทั้งเลนส์วายนะครับกล้องอยู่ที่8ล้านนะครับแล้วก็13ล้านแล้วก็มี2ล้านนะครับมาพร้อมกับกล้องหน้านะครับ20ล้านนะครับตอนนี้เคลมว่ามีแบตเตอรี่ 5,000 m นะครับซึ่งสามารถที่จะเล่นเกมได้ทั้งวันเลยนะครับผมตัวนี้มาในโหมดของ vivo Game นะครับโหมด 6.0 นะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมนะครับรองรับสำหรับคอเกมFree Fire ROV แล้วก็พวก PUBG นะครับผมตัวนี้นะครับ ด้านในหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะมีในโหมดของที่จะเหมือนคล้ายๆกับ iPhone หน่อยนึงนะครับเป็นเวอร์ชันตัวใหม่นะครับตัวนี้ ในส่วนของการตั้งค่าก็จะมาในรูปแบบแบบนี้นะครับ ตอนนี้สแกนใบหน้าได้ครับผม โหมดปกติสแกนใบหน้าได้รองรับ2ซิมนะครับ 4G นะครับผม มีสีของมันนะ โอเคครับไงผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับถ้ามีคำถามอะไรอยู่หรือว่าอยากให้รีวิวอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวนี้นะครับเล่นเกมอะไรเพิ่มเติมก็ทักมาในคอมเมนต์นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ทักมาในคอมเมนต์ได้เลยครับราคานะครับผมลืมบอกไปราคาตอนนี้อยู่ในราคา 6,990 บาทนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะจะมี2สีนะครับมีสีบลูแบบนี้แล้วก็สีม่วงนะครับผม โอเคครับ ยังไงก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ